เรื่องราวดีเกิดง่ายอย่างฉับพลันทันด่วนทันใจ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณและเราทุกคนเป็นคนที่หัวเราะเก่งค่ะ หัวเราะเก่ง หัวเราะง่าย การหัวเราะทำให้สุขภาพดี การหัวเราะทำให้เรามีความสุขได้อย่างง่ายๆ การหัวเราะเนี่ยเป็นพลังงานความสุขแบบระดับสูงเลย ทุกครั้งที่คุณหัวเราะ เปิดโลกพลังงานความสว่างให้เกิดขึ้นในคลื่นจิตวิญญาณของเรา เมื่อจิตวิญญาณของเรามันมีคลื่นสว่างแห่งความสุข ตัวเราก็จะเจอแต่เรื่องราวที่ดี สุขภาพดี โชคดี แล้วก็เงินเข้า ทุกครั้งที่คุณหัวเราะ คุณกำลังทำให้คนรอบข้างเพิ่มความสุข เมื่อคุณส่งต่อความสุข ถ้าคุณเป็นนักขาย ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณก็จะเพิ่มยอดอีก เพราะว่ารู้ไหมว่าการขายมันคือการส่งต่อความสุขกันและกัน และความสุขก็เป็นการขยายความสุข เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข มันเท่ากับคุณอยู่จุดที่คำว่าสำเร็จ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณหัวเราะยิ่งคุณมีความสุขแสดงว่าคุณกำลังเพิ่มพูน energy ของความสำเร็จและความร่ำรวยค่ะ